สงขลาค่ะ
จากนราธิวาสครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มาส่งมอบรถนะครับ ไกลมากเลยวันนี้
ใช่ค่ะ
มาถึงฟิวเจอร์รังสิตนะครับไม่ไกล <laughs> จริงไม่ไกลเท่าไหร่นะครับก็มา
แต่ลูกค้ามาไกลมาก
ลูกค้ามาจากจังหวัดไหนครับ
สงขลาค่ะ สงขลาค่ะ
จากนราธิวาสครับ
เดินทางตั้งแต่เมื่อวานตอน6 โมงเย็น
เพิ่งมาถึง
ใช
โอ้ไกลมากเลยนะแล้วลูกค้าต้องขับกลับอีกไม่รู้กี่ร้อยโล
่ ใช่ใช่
นะครับก็วันนี้ เดี๋ยวเราไปเจอกับลูกค้ากันเลยนะครับวันนี้เราก็กำลังเดินเข้าห้างกันอยู่
โอเค อ๋อ
นะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ
เจอกันครับเจอกันครับ
ตอนนี้ก็กำลังเดินหาลูกค้า
เอาละครับเราก็เจอปัญหากันแล้ว
ใช่เราหาลูกค้าไม่เจอ
ลูกค้าไม่เจอ
เพราะลูกค้าไม่เคยมาที่
เราเจอ
แล้วเราก็ไม่ใช่เด็กแถวนี้
<laughs> ลูกค้าไม่เจอนะครับไม่เป็นไรนี่นะครับ รถรอลูกค้าอยู่นะครับเดี๋ยวรีบหานะครับโอเคไป
1 hour later.
ได้แล้วนะครับเราก็เจอลูกค้าจนได้
เหนื่อยมากค่ะ
เหนื่อยไหม
ลูกค้าเรานัดฟิวเจอร์แต่ลูกค้าอยู่เมเจอร์ แล้วมันจะเจอกันไหมคะเนี่ย
เดี๋ยวไปเจอลูกค้ากัน
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่เก๋มาริโอ้มอเตอร์รถมือสองนะคะ วันนี้เรามาส่งมอบรถ คันนี้นะคะ ปี 2010 นะคะ ตัวนี้ใหม่มากเลยนะคะเราลูกค้าเดินทางมาไกลมากกว่าเราจะเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าชื่อคุณอะไรคะ
เฉลิม ชื่อเล่นชื่อผม
คุณทานเนาะมาจากไหนคะ
ครับผม มาจากนราธิวาสครับ
โอ้มาจากนาราธิวาสด้วยนะคะ นานไหมคะกว่าจะเดินทางมาถึง
ก็16 ชั่วโมงครับ
16 ชั่วโมงเลยแล้วลำบากไหม
ครับผม ก็ลำบากตอนที่ว่ามาหากันเนี่ยนะครับ กว่าจะหากันเจอก็ใช้เวลาเป็นเกือบชั่วโมงเหมือนกันนะ
<laughs> โอเคใช่เราเดินเราหลงกันนะคะหลงทางไม่ได้หลงสถานที่นะคะ ลูกค้าบอกฟิวเจอร์เราก็ไปฟิวเจอร์คุยไปคุยมาลูกค้าบอกอยู่เมเจอร์เดิมอีก2 กิโลค่ะไปเมเจอร์นะคะ ตัวนี้ถูกใจเขาคันนี้ไหม
ถูกใจครับ
สวยไหมคะชอบไหมโอเคชอบเนาะถ้าไงฝากติดตามหน่อยนะคะฝาก
สวยครับชอบครับ ครับผม ครับผม
ว่าให้มาสนใจซื้อรถได้ที่ไหนอะไรไง
ครับถ้าว่าจะซื้อรถนะผมแนะนำให้บริษัทมาริโอ้มอเตอร์นะครับ คือ บริการขายเขาคือมีการแนะนำว่าอย่างดีมากเลยครับ มีส่วนลดส่วนนู่นส่วนนี่ด้วยครับ มันหลายอย่างครับ แล้วแถมให้ค่าน้ำมันกลับด้วยครับ 1,500 ครับ
โอเค
ครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณพี่เนาะวันนี้พี่เก๋ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ฝากติดตามเพจ Mario Motor รถมือ 2 ด้วยนะคะ เรามีอยู่ด้วยกัน 3 สาขาตอนนี้นะคะ สาขาที่ 1 เป็นสาขานิมิตใหม่ สาขาที่ 2 ที่พี่เก๋อยู่คือสาขาคลอง 8 และสาขาที่ 3 คือตรงตลาดชัยวันสาขาคลอง 7 นะคะ ตัวนี้เนาะ ถ้าใครสนใจอยากออกรถทักหาพี่เก๋ได้ที่เบอร์โทร 0653178999 นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ว่าต่อไปเราไปมอบรถคันไหนได้อีกเนาะ สวัสดีค่ะ